คุณเคยเจอไหมครับที่ร้านหรือศูนย์ซ่อมบริการเนี่ยเขาบอกว่ารับล้างหัวฉีดรับเปลี่ยนหัวฉีดหัวฉีดตันล้างหัวฉีดคุณเคยเจอคำถามนี้ไหมครับ สาเหตุมันมาจากอะไรครับมันมาจากหัวฉีดตันครับการที่หัวฉีดตันมันอาจจะเกิดได้จากสองสาเหตุอาจจะเกิดจากตัวเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเครื่องก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนั้นเหมือนกันเนื่องจากว่าตัวเครื่องยนต์กับตัวน้ำมันเครื่องที่ผลิตออกมาเพื่อรองรับกันเนี่ยมันไม่เหมาะสมกันเช่นปริมาณด่างธาตุที่มันมากเกินไปมันอาจจะทำให้ไอน้ำมันเครื่องที่มันมีความร้อนแล้วสารเพื่อภาพบางตัวมันก็ขึ้นไปเกาะที่หัวฉีดทำให้หัวฉีดตันนี่คือหนึ่งระบบบำบัดไอเสียหรือไฟหน้าจอเตือนนะครับว่าคุณต้องไปเปลี่ยนตัวระบบบำบัดไอเสียโดยเฉพาะรถยนต์ยุโรป Benz บี เอ็ม Volkswagen พวกนี้ครับมันจะมีตัวบำบัดไอเสียก่อนเพราะว่าถูกมาตรฐานในยุโรปควบคุมเรื่องพวกนี้ครับไม่ให้มลภาวะที่ปล่อยออกไปเกินเรียกว่าเขาจะล็อกสเปคมาเลยว่าคุณต้องใช้สเปคอะไรเช่น เอเชีย ซี สาม ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องที่เหมาะกับรถยนต์ยุโรปที่มันมีระบบบำบัดไอเสียรุ่นใหม่ช่วงเราซื้อรถมาแรกๆเนี่ยศูนย์เขาเตรียมน้ำมันเอาไว้ให้เราแล้วใช่ไหมครับในเกรดที่เหมาะสมแต่เมื่อมันพ้น warranty ครับเราอยากจะ save ค่าใช้จ่ายลงเราไปเปลี่ยนข้างนอกเนี่ยเราต้องมีความรู้ครับเลือกไม่ถูกเกรดอาจจะแพงแต่ไม่ถูกเกรดครับมันมีผลเรื่องตรงนี้ซึ่งเราต้องรู้โดยที่ง่ายสุดเลยเปิดคู่มือครับข้อมูลการซ่อมบำรุงจะมีบอกอยู่ว่าให้คุณใช้น้ำมันสเปคอะไรนะครับถ้าให้จะให้ผมบอกก็คือเป็น เอเชีย ซี สาม ครับตัวนี้จะเหมาะสมกับรถที่เป็นรถยนต์ที่มีระบบบำบัดไอเสียรุ่นใหม่ อ่ะดูยังไงครับนี่ฮะน้ำมันนะครับมันจะชื่ออะไรเราดูเราก็งงถูกไหมฮะให้ดูที่นี่ครับมาตรฐานของเขาเอเชียครับ ซี สาม ตัวนี้ถ้าเราไปอ่านคำแปลมันแปลว่าสามารถใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่มีระบบบำบัดไอเสียรุ่นใหม่ครับต้องเป็นสเปคแบบนี้อย่างนี้คุณไปที่ไหนก็ได้แล้วคุณดูสเปคเราจะรู้ได้ยังไงก็ถ้าเป็นรถยุโรปที่เป็นรุ่นใหม่ๆทั้งหมดละครับจะมีระบบตรงนี้รถญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่มีครับแยกกันนิดนึงระหว่างหัวฉีดกับตัวระบบบำบัดไอเสียก็จะเป็นอีกเรื่องนึงตัวด้านหลังตัวนี้น้ำมันตัวนี้เนี่ยครับเขาได้ เอ พี ไอ ซี ไอ โฟร์ ครับแล้วก็ เอเชีย อี เจ็ด ตัวนี้ครับมันเหมาะกับรถที่เป็นรถบรรทุกจะเห็นรูปเนาะส่วนใหญ่เนี่ยผู้ผลิตน้ำมันก็จะทำรูปมาให้เห็นเบอร์น้ำมันที่หนืดขึ้นมาก็เหมาะกับรถที่ต้องรับเรื่องความร้อนรับเรื่องการบรรทุกถ้าเราใส่ถูกเกรดการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงหรือการรับแรงความร้อนสูงๆแรงเฉือนแรงต้านมากๆเนี่ยก็จะดีก็จริงๆก็สามารถไปใส่กับพวกกลุ่มรถรถยนต์นั่งก็ได้อยู่สำหรับรถที่ใช้งานหนักๆนิดนึง เอส ยู วี ที่อาจจะวิ่งต่างจังหวัดรถปิกอัพที่วิ่งต่างจังหวัดหนักๆหรือที่เราสปอนเซอร์อยู่นะครับในสนามแข่งก็เอาไปใช้กับสนามแข่งด้วย ครับก็ถ้าปิดเกรดปิดเบอร์เลยฮะตอนนี้เลยเนี่ยประเด็นเลยเรื่องของความประหยัดเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้สองเลยหัวฉีดอาจจะตันหรือสามคือเรื่องของระบบบำบัดไอเสียจะเสียหายทำให้คุณต้องจ่ายเงินโดยไม่จำเป็นนะครับพวกนี้จะค่อยๆเป็นครับค่อยๆเป็นจะไม่ได้ใส่ปุ๊บเป็นเลยพอถึงจังหวะเวลาสมมุติเราไปต่างจังหวัดหรือเราต้องใช้รถมันเป็นโดยที่เราไม่รู้ตัวสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับคุณสามารถติดตามได้ที่ S-Oil Thailand ของเรานะครับเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้นะครับออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ